นี่คือแม่ใหม่นะครับ แม่ใหม่เป็นลูกควายตัวไหน เดี๋ยวจะให้ทางพี่ประหลัดครับ คุยให้กับทุกคนฟังเลยครับ พี่ประหลัดครับ
แม่ใหม่เป็นลูกของปานสุรินทร์ครับ
ครับ
แม่ใหม่เป็นแม่ของ แม่ปานเงินครับ
ครับ
กับ อีกตัวอยู่ที่อุดรครับ เป็นพ่อควายคุมฝูงครับ
ครับ ที่ที่ของพี่อริยา ลูกของใครครับตอนนี้ครับ
ลูกของบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกของบิ๊กเบิร์ดอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
สองเดือนครับ
สองเดือนครับ แต่เหมือนความสูงจะครึ่งแม่แล้วนะ
ครับ ดูข้อขาครับ
นี่
ยาวเท่าแม่
ขาที่ยาวมากนี่ตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ ลูกบิ๊กเบิร์ดแต่ยังไม่มีเจ้าของนะ ครับ แล้วก็การจ่ายลูกสายปานจุลินนี่จะ ได้ในเรื่องของที่ว่า ความยาวนะครับบวกบวกในเรื่องของการยืนหน้ายกอะไรอย่างนี้เป็นต้นหน้าเขาที่สวยเปิดงามนะครับ สายปานสุรินจะมีลักษณะที่นี่ครับ ดูข้างหน้าตรงนี้นะ สายปานสุรินที่หลาล่าจับจับจับเสน่ห์ได้ ถ้าสายปานสุรินมันจะมีประมาณเนี้ย ไม่จะอย่างนี้เลยนี่ครับตรงนี้เลย ตรงแก้มหน้าตรงเนี้ยหลาล่าเห็นนี่คือดูยังไงก็เป็นปานสุรินถ้าหลาย ๆ ตัวที่หลาล่ารีวิวมา มันจะเป็นเซตอย่างนี้เลย ความชอบที่หลาล่าเห็นก็รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วหน้าเขามันจะเป็นเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยเปิดคัดช้อนอย่างเงี้ยแล้วเขามันก็จะทัดขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยคือเป็นในเรื่องของปานสุรินนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเนื้อตัวการยืนจะเป็นอย่างนี้แหละสายปานสุรินนะครับ แล้วก็เสน่ห์นะครับในเรื่องของสายปานสุรินอีกที่หลายๆเห็นก็คือในเรื่องของอ่าตรงเนี่ยครับมะพร้าวนี่ครับหน้าอกนี่ครับนี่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 เสือร้องไห้ตรงนี้จะมีในเรื่องที่มันเต็ม แล้วก็มันจะมีความกว้างครับนี่ความกว้างนี่จะเป็นอย่างนี้เลย ลักษณะที่เป็นอย่างนี้ที่เราเห็นแล้วก็เห็นบ่อยๆนี่ หน้าตาแบบเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะไม่ได้ห่างกันเยอะนี่ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดูแล้วสง่างามและล่าชอบนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ครับ เนี่ยครับเสน่ห์ของคำว่าสายปานสุรินทร์ไปครับดูคลิปต่อทุกคน